จดหมายเหตุกรุงศรี
พระเครื่องมาจากคำว่าพระเครื่องรางเป็นวัตถุมงคลที่มีผู้นิยมกันมาแต่โบราณ ในอดีตการสร้างพระเครื่องส่วนใหญ่มักทำขึ้นเพื่อบรรจุกรุภายในเจดีย์หรือแม้แต่ภายในพระพุทธรูปขนาดใหญ่ทั้งสิ้นเพราะคนไทยสมัยก่อนไม่นิยมเก็บพระไว้ในบ้านแม้แต่พระที่สร้างขึ้นเพื่อใช้บำรุงขวัญทหารในยามศึกสงครามเมื่อเสร็จศึกก็มักจะเอากลับไปคืนไว้ที่วัด ทางวัดก็จะรวบรวมเก็บบรรจุกรุเพื่อรักษาไว้เป็นสมบัติของพุทธศาสนาสืบไป จนถึงปัจจุบันการสร้างพระเครื่องยังคงดำเนินต่อเนื่องเรื่อยมาแม้วัตถุประสงค์จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยและโอกาสบ้างเพื่อแจกเป็นที่ระลึกบ้างเพื่อจำหน่ายนำเงินมาทำประโยชน์แก่วัดบ้างก็เพื่อใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจและให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงตามความเชื่อของคนไทยกรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย